สำหรับเด็กเล่นทุกคน ดู <laughs> อันนี้เขาก็สร้างไว้ให้ประชาชนเป็นเตาบาร์บีคิว ตรงนี้เขาก็เขียนบอกทุกคน สถานที่ย่างบาร์บีคิวอะไรทั้งหลายเนาะทุกคน มีที่ให้พร้อมเลย เขียนบอกให้พร้อมเลยทุกคนจ๋า ดูแลเราอย่างดีเหมือนกันนะ
วันนี้อุณหภูมิอากาศแถวๆที่อยู่นี่แกรนบีอุปซอแล้วเนาะทุกคนก็เจ็ดองศาจ้ะถามว่าหนาวไหมก็หนาวแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวจ้ะปีนี้คือหนาวช้ามากใครชอบบ้างฤดูใบไม้ร่วงฤดูร้อนฤดูเอ่อฤดูหนาวที่มีหิมะขาวๆใครชอบฤดูไหนยกมือขึ้นแล้วคอมเมนต์มาเนาะทุกคนเราก็จะถ่ายให้ดูทุกๆฤดูกาลเนาะช่วงนี้คือเราชอบมากคือใบไม้มันหลากหลายสีสันนะทุกคนเออเดินมาก็เอ่อถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่าเออบรรยากาศรอบๆที่เราอยู่น่ะเป็นยังไงช่วงนี้ใครชอบก็ ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันใครไม่ชอบก็คือช่วงนี้เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมากเนาะเพราะว่าอากาศมันเหงาๆจ้ะทุกคน
สถานที่ตรงนี้ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็น ที่ซักอบรีดได้เนาะตรงนี้ทุกคน นี่ นี่ แต่เราไม่ได้จองเวลาเราแค่พามาดูเฉยๆนะทุกคนก็คือเราสามารถแต่ทุกคนต้องมีกุญแจเข้านะไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปก็ได้นะทุกคน ก็คือเป็นที่ซักอบรีด ซักอบรีดของส่วนรวมส่วนกลางตรงนี้ที่บริเวณเราอยู่เนาะทุกคน นั่นแหละ ทุกคนต้องจองเวลาถ้าไม่จองเวลาก็ ไม่ได้นะทุกคน